มากันข่าวดีดีกว่านี่คุณบีมาติกาที่เจอคนมาทุบรถเนี่ยจำได้ไหมเอาไปกว่า500,000เนี่ย
ค่ะ อ๋อ โอ้โหอะไรอยู่ในนั้น500,000
กระป๋องกระเป๋าเต็มนี่เห็นไหมชี้เนี่ยชี้ไม่น่าเอาไปเลยใบนี้
อ๋อนี่ไงอ๋อ คือมี Hermes ใบหนึ่งก็โอ้โห ช็อก
และที่สำคัญมาดูกันว่าวันนั้นเนี่ยเขาเสพอะไร
ค่ะ
ถึงเนี่ยเอากระเป๋าใบเนี่ยไป
หมายถึงโจรนะอืม
โจรไม่ใช่คุณบีติดตามฮะ เอามานะครับเอาเสียงปรบมือดังๆหน่อย
อ่า
ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ลุมพินีใช้เวลา 20 วันสามารถจับกุม 2 คนร้ายนะครับที่มาทุบรถเพื่อนของนักแสดงสาวบีมาติกาที่จอดเอาไว้ที่ถนนสารสินนะครับก็ฉกทรัพย์ไปเนี่ยมูลค่ากว่า 500,000 บาทล่าสุดนะครับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทศรีวรารังสิพรามณกุลนะครับผมก็ได้แถลงข่าวจับกุมนี่นายสุจินดา 22 ปีนะฮะธาราและอีกคนธาราธร25 ปีนะครับผมเพราะอะไรรู้ไหม
อืม
เมาอะไรรู้ไหม
ค่ะ
น้ำกระท่อมครับคุณ
โอ้โหเขาบอกว่าหลังจากแถลงข่าวนะคะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็นำผู้ต้องหาไปชี้จุดลงมือ
ครับ
โดยมีนักแสดงสาวพร้อมด้วยเพื่อนเจ้าของรถร่วมรับทราบด้วยแล้วก็ถามถึงทรัพย์สินที่ถูกขโมยไปปรากฏว่าส่วนใหญ่นะคะยังอยู่ครบแต่ก็มีบางส่วนที่ยังสูญหายเนื่องจากผู้ต้องหาได้นำไปโยนทิ้งที่คลองแสนแสบค่ะ
ของมีเรื่องของเพื่อนก็จะได้กระเป๋าชาแนลคืนแล้วก็ได้เครื่องประดับมาสร้อย ตุ้มหูเข็มกลัดแล้วก็นาฬิกาแล้วก็เป็น กระเป๋าชาแนลค่ะแต่ว่าเห็นคนร้าย บอกว่า ของต่างๆได้โยนลงคลองแสนแสบไปแล้ว
เป็นกระเป๋าหรือเปล่าคะพี่บี
เป็นกระเป๋าสตางค์แว่นตาแล้วก็กระเป๋าเครื่องสำอางแล้วก็กระเป๋าสตางค์ของเพื่อนค่ะกระเป๋าคลาสอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยอะค่ะก็
อ๋อ
น่าจะพอควรอยู่เหมือนกันค่ะ
เอกสารล่ะคะพี่บีที่เขาเอาไปด้วยอะค่ะ
เขาบอกว่าเขาโยนลงคลองแสนแสบหมดเลยแต่ทางตำรวจยังไม่ ชี้แน่ชัดนะคะก็จะสืบหาต่อไป
คะกับของที่เขาโยนลงคลองแสนแสบมีชิ้นไหนที่เป็นของรักของห่วงเรามากๆไหมคะ
ก็จะเป็นแว่นตากับกระเป๋าตังค่ะที่เจ็บมากๆก็จะเป็นเครื่องสำอางทั้งหมดเอาไปชุดใหญ่อะค่ะวันนั้น
อืม
ก็หมดเลยอะเครื่องสำอางหมดเลยที่ใช้อะเขาบอกว่าแบบอะไรที่แบบดูเหมือนแบบไม่มีค่าก็จะโยนลงแม่น้ำไปหมดเลย
โอ้ย
จะสัญญาว่าจะพยายามค้นหาความจริงแล้วก็เอาของคืนให้ได้มาให้ได้เร็วที่สุดอะค่ะ
ค่ะพี่บียังไงหนูไม่รบกวนเวลาแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
นะ
อืม
นี่โชคดีสองคนนี้ใช้เครื่องสำอางไม่เป็นนะไม่งั้นนะโหยก็คุณดูเขาเครียดไปว่ามันต้องเยอะมากแล้วมันแพงมากด้วยอ่ะ
เออเครื่องสำอางนี่จะบอกเลยนะว่าถ้าเซ็ตใหญ่เนี่ยนะหลายหมื่นนะ
เอ อ นี่เอาไปทิ้งลงแม่น้ำหมดละ
เออ โมโหโมโหโมโหแทนนะคะ
เออ ครับต้องระวังกันให้ดีนะฮะอย่าเก็บของเก็บของ
ใช่แต่ก็ถือว่า โชคดีกว่าคนอื่นนะคนอื่นไม่เจอด้วยลอยนวลไปหมดเลยช่างแต่งหน้าเราเมื่อก่อนเคยไงหายทั้งกระเป๋าเลยไงแล้วคิดดูช่างแต่งหน้านี่หลักแสนอะ
อืม อืม เฮ้ยเขาบอกของเขาของปลอมหมด
อื้อหือไม่น่าใช้กับพี่ปองใหญ่เลย <laughs>